ยังพอมีเวลาที่จะกระทำพิธีเคารพธงชาติพร้อมกันในช่วงเวลาหรือตามด้วยสถานีตำรวจภูธรบางละมุง ตามด้วยสถานีตำรวจภูธรห้วย
นะคะ ขอเรียนให้ทราบตามนี้ค่ะ
เตรียมตัวเคารพธงชาติ หน่วยงานที่ห้าสถานีตำรวจท่องเที่ยวพัทยา
มหากรุณาธิคุณ โดยบทร้อยกรองนั้นเป็นการแสดงถึง
คนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี ผู้เชิญร้อยตำรวจตรีนิกรบุญเรือง ดาบตรีสุ
น้อมรำลึกองค์ปิยมหาราช เมืองเรืองฟ้าด้วยบารมี พระราชกรณีเหลือล้นพรรณนา
ธรหนองปลือ ผู้วางพันตำรวจเอกชิดเดชาสองห้อง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองปลือ ผู้เชิญพันตำรวจโทเกรียงไกรมีแสง และพันตำรวจตรีเก่งศาสตร์นวลพงศ์
ปฏิรูประเบียบการงานปกครองให้สอดคล้องส่งเสริมการศึกษา การขนส่งการสื่อสารการประปา สาธารณูนานาล้ำหน้าต่าง
ตำรวจเอกพัฒนาชัย พมรพิบูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางละมุงโนรา ร้อยตำรวจเอกพรทรัพย์สุพร ขออนุญาตเตรียมความพร้อมต่อจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเขตอำเภอบางละมุง ก็จะเป็นเทศบาลเมืองหนองปลือตามด้วยเทศบาลตำบลห้วยใหญ่ ตามด้วยเทศบาลตำบลโป่งตามด้วยเทศบาล ตำบลบางละมุงตามด้วยอบต.เขาไม้แก้ว ตามด้วยเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย เตรียมความพร้อมนะครับ
สายพระเนตรยาวไกล
ผู้เชิญร้อยตำรวจเอกสุทธิศักดิ์พรสวัสดิ์และร้อยตำรวจเอกธีระพงษ์วันดี
ข้าแต่องค์พระปิยมหาราช ข้าพระบาทน้อมประนบพระทรงศรี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระภูมิ ยี่สิบสาม ตุลานี้บรรจบกาล
เศรษฐวุฒิเอี่ยมศรี
พระองค์ทรงเป็นมหาราช ชำนาญศาสตร์ ชำนาญยุทธ ชำนาญศาสตร์ ทรงยอดเยี่ยมทั้งด้านวิชาการ ทั้งการทหาร การศึกษา ทั้งร้อยแก้ว กาบ พิธีบำเพ็ญกุศลน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม ชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญค่ะ
ยะ ติสรเนนะ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะ ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คัจฉามิ
ธัมมังสรณ